ในที่สุดสคูบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมจะมาช่วยแก้ปัญหา ตั้งแต่นี้ผมจะอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกันทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุขปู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  ปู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 
ตอนที่ยี่สิบเอ็ดนกยุงรำแพน
เด็กๆจ้าคราวก่อนที่ไปสวนสัตว์เธอชอบสัตว์ชนิดไหนที่สุดจ๊ะ
ผมชอบดูเสือฮะ ผมชอบดูแพนด้ายักษ์ฮะ ผมชอบดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆฮะ
สวนสัตว์นี้คงเล็กเกินไปสำหรับไดโนเสาร์นายน่าจะเลือกเป็นกิ้งก่าแทนนะปุนปุน
ชิชี่กล้องของเธอน่ารักมากเลย แม่ของฉันซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะจ๊ะ ฉันก็เลยอยากจะเอาไปใช้ถ่ายรูปกับนกยูงตัวโปรดด้วยน่ะ
เด็กๆจ้าไปสวนสัตว์ต้องระวังให้มากนะคอยอ่านป้ายเตือนต่างๆอย่าเข้าใกล้สัตว์จนเกินไปแล้วก็อย่ารบกวนสัตว์ล่ะ
เข้าใจแล้วครับคุณครูแซนดี้
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถนะจ๊ะ
ทราบแล้วครับ
คุณครูแซนดี้โอ้เราถึงแล้ว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานนะฉันคิดถึงการอาบน้ำตัวหอมๆแล้วฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณมากนะ
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปูปู ฮะในที่สุดฉันก็จะได้เห็นนกยูงแสนสวยแล้ว
ชิชี่ช้าๆหน่อยระวังจะล้มนะจ๊ะ
ว้าว ว้าวว้าวนกยูงรำแพนแล้วฉันจะถ่ายรูปไว้หนึ่งสองสาม
ชี่ชี่เราดูนกยูงรำแพนมานานแล้วไปดูลิงกันบ้างดีกว่านะ
เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดนกยุงไม่ยอมรำแพนสักทีว้าวการแสดงลิงจะเริ่มแล้วรีบไปกันเถอะ
คุณครูแซนดี้ไปแสดงลิงกันเถอะ รีบไปกันเถอะชี่ชี่ เออฉันชอบดูนกยุงมากกว่า คุณนกยุงคะคุณนกยุงขา คุณนกยุงคะดูฉันสิฮ่า ฮ่าฮ่าลำแพนให้ดูหน่อยสิรีบลำแพนเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคะ
กุ๊ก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 
ว้าวสุดยอดเลยนกยุงรำแพนอีกแล้ว ฉันอยากถ่ายรูปนกยุงจังเลยยิ้มหน่อยชีส ไม่ อ๋อรู้แล้ว กุ๊ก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  รำแพนสิรำแพนเร็วๆสิ
โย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  นกยูงนี่นะ เฮ้ รำแพนแล้วอ่ะหนึ่งสองสามยิ้ม โยไปดูแพนด้าดีกว่า โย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 
รู้แล้ว นกยุงนกยุงดูอะไรนี่สิ ฮิหนึ่งสอง สาม ฮินกยุงนกยุง ว้าวดูเหมือนนกยุงตัวนี้จะชอบแสงแฟลชนะ อ้าว ไม่นะกล้องของฉัน
อ๋อ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ครูแซนดี้คะนกยุงมาขโมยกล้องของหนูไปค่ะหนูเปิดแฟลชถ่ายรูปแล้วอยู่ๆนกยุงก็วิ่งเข้ามาแล้วก็เอากล้องของหนูไปเลยแล้วค่ะ
ฮะเออ
เออชี่ชี่ดูเหมือนว่านกยูงจะชอบกล้องของเธอนะ
แต่นั่นเป็นกล้องถ่ายรูปที่แม่หนูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด หนูอยากจะได้คืน
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เด็กๆ ครูว่าเราต้อง
กดเรียกปูปู ลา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  ฮะมีเหตุฉุกเฉิน ฮะไอ้ยะ อาฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
กล้องของชี่ชี่ที่คุณแม่ซื้อให้ถูกนกยูงเอาไป แต่ว่านกยูงกำลังจะนอนแล้ว
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ถ้าจะเอากล้องในกรงนกยูงกลับมาควรเลือกโหมด เครื่องบิน ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูพร้อมแล้ว
กัปตันปูปู
กัปตันปูปูมาแล้ว
กัปตันปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปู กล้องของฉันอยู่ตรงนั้นไง
ไม่ต้องห่วงฉันจัดให้ปูนปูน ฉันต้องระวังอย่าให้นกยูงตื่นก่อนปูนปูน ฟิวทีนี้ฉันก็แค่ต้องค่อยๆยกกล้องขึ้นมา เกือบได้แล้ว
ปูปูสู้สู้
กัปตันปูปูสู้สู้โอ้ยแย่แล้ว
เออ <laughs> สวัสดีครับคุณนกยูง ไม่นะ ตอนนี้นกยูงตื่นแล้ว ฉันต้องรีบคิดหาวิธีอื่น เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงาน นกยูงตัวผู้จะรำแพนเพื่อแสดงความงามให้ตัวเมียเห็น แต่เมื่อนกยูงตกใจ หรือหากว่าต้องการปกป้องตัวเอง มันก็จะรำแพนเพื่อป้องกันตัวเอง
ฉันว่าคุณนกยูงควรจะรู้สึกกลัวอยู่สินะ
เออ ฉันจะเข้าใกล้นกยูงได้ยังไงกันนะอ๋อบางทีฉันอาจต้องแปลงร่างเป็นนกยูงปูนปูน ปูนปูนจักรจี้ปูนปูน
ปูปูอย่าเพิ่งขยับสิ
มันจะได้ผลจริงๆเหรอปูนปูน
แน่อยู่แล้ว
ไปเลย ปูนปูน ฉันหมายถึงกุ๊กกุ๊ก ตัวช่วยอัจฉริยะทำงาน สวัสดีครับคุณนกยูง แย่แล้ว ขอโทษนะคุณนกยูงผมไม่ได้จะทำร้ายคุณนะ โอ้ไม่นะ
คุณนกยูงอดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวปูปูจะมาช่วยคุณเองนะ
คุณนกยูงผมมาช่วยเหลือคุณแล้วปูนปูนผู้ช่วยอัจฉริยะ ยืด การดูแลความปลอดภัยคือภารกิจของฉันปูนปูน
ฉันได้กล้องขึ้นมาแล้วขอบคุณกัปตันปูปูมากๆค่ะ
แต่ฉันก็ยังสงสัยนะว่าทำไมอยู่ๆคุณนกยูงถึงมาแย่งกล้องของเธอไปนะปูนปูน
ฉันก็แค่เปิดแฟลชกล้องเพื่อถ่ายรูปนกยูงเหมือนที่ผู้ชายก่อนหน้านี้ทำนะแสงแฟลชของฉันก็คงทำให้นกยูงโกรธมากฉันก็แค่อยากถ่ายรูปตอนที่นกยูงรำแพนเองเท่านั้น
นกยูงคงไม่ชอบแสงแฟลชจากกล้องนะจ๊ะ
เราต้องดูสัตว์อย่างระวังอย่าไปรบกวนกิจวัตรปกติของพวกมันนะปูนปูน
เข้าใจแล้ว
<laughs> เด็กๆจ๊ะงั้นเราไปดูสัตว์ตัวอื่นกันต่อดีกว่านะ
สถานีเกล็ดความรู้ เฮ้เฮ้
เด็กๆจำไว้นะ เวลาที่ไปสวนสัตว์ต้องทำตัวให้ถูกต้อง
ครูแซนดี้ครับ แล้วเวลาไปสวนสัตว์ต้องทำตัวยังไงครับ
อย่าใช้แฟลชเพื่อถ่ายรูป อย่ายั่วยุหรือรบกวนสัตว์ต่างๆ เรียนรู้ที่จะเข้ากับพวกมัน
เข้าใจแล้ว เราต้องทำตามกฎระเบียบเพื่อความเรียบร้อยของสวนสัตว์ ปูนปูน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว ลาก่อนจ้าเด็กๆ
ลาก่อนจ้า ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งรถเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น